ในการทดลองต่อตัวต้านทาน R1 R2 R3 และ R4 ดังรูป ถ้าจะให้ค่าความต้านทาน ต่ำสุดค่า R1 R2 R3 และ R4 ควรจะมีค่ากี่โอห์มเรียงตามลำดับตามข้อใดนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยครับว่า คอลัมน์แรกนะตัวนี้ครับก็คือ R1 ครับคอลัมน์ที่2เป็น R2 คอลัมน์ที่3เป็น R3 คอลัมน์ที่4เป็น R4 ครับ คงมองออกนะครับเป็นคอลัมน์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 มาแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าข้างบนเป็น R1 ครับ ถ้าเป็น choice แรกนะครับ1นะครับโอเคเราไล่มาทีละข้อ ถ้า choice 1ครับ R1 เป็น 40 ส่วน R2 เป็น 30 R3 เป็น 20 R4 เป็น 10 เห็นไหมครับ ตามนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อว่า R2 R3 R4 ต่ออนุกรมกันอยู่ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเอาค่าความต้านทานมารวมกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า 30 บวก 20 บวก 10 ก็ได้ 60 นะครับ เพราะฉะนั้นด้านล่างครับรวมกันแล้วได้ 60 โอห์มครับ ด้านบนครับ 40 โอห์มครับ โอเคนะครับ นี่คือ 1 นะ ต่อมา 2 ครับ ด้านบน 30 ครับ ด้านล่าง 70 ครับอันนี้นี่คือด้านล่าง แบบนี้นะครับ ด้านบน 30 โอห์ม ด้านล่าง 70 โอห์ม ต่อมาครับ ข้อ 3 บ้างครับ ด้านบน 20 ด้านล่าง 80 ครับ คงจะสังเกตได้นะครับว่าบนล่างนะครับ รวมกันได้100 โอห์มพอดีนะ ข้อ 4 ครับ ข้างบน 10 ข้างล่าง 90 ครับ โอเค เราเขียนมาทั้ง 4 ข้อแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับช้อย ที่เป็นไปได้ครับก็คือข้อ 1 กับข้อ 4 เท่านั้นครับ ข้อ 2 กับข้อ 3 เป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันอยู่ก้ำกึ่งเห็นไหมครับ นะฮะ อันนี้นะฮะเป็นหัวแถวเป็นท้ายแถวกันนะครับ1กับ4เป็นหัวแถวท้ายแถวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่1ก็4เพราะฉะนั้นเราพิสูจน์แค่1กับ4ก็พอนะครับ หวังว่าจะสังเกตออกนะครับ1ครับ40ครับขนานกับ60เพราะฉะนั้น1ส่วนซิกมา r ครับจึงเท่ากับ1ส่วน40ครับ บวกกับ1ส่วนด้วย60ครับ คอนอก็คือ 2,400 นะครับ ด้านซ้ายเป็น 60 นะครับ ด้านขวาเป็น 40 รวมกันก็ได้ข้างบนนะครับได้100ข้างล่าง 2,400 ศูนย์ตัดกันไปนะครับปุ๊บปุ๊บนะครับ เพราะฉะนั้นซิกมา R ครับเท่ากับ 24 โอห์มครับ นี่ก็คือข้อ 1 นะครับ ต่อมาดูข้อ 4 บ้างครับ 1 ส่วนซิกมา R ครับจะเท่ากับ 1 ส่วน 10 ครับบวก 1 ส่วน 90 ครับ จะได้เท่ากับ คอเราเป็น 90 นะครับ 2 ตัวนี้ ก็คือ 9 บวก 1 นะ หารด้วย 90 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้างบนครับได้ 10 ครับ ข้างล่างก็คือ 90 ตัดกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นซิกมา R ครับจึงได้เท่ากับ 9 โอห์มครับ เฉลยครับ ถ้าถามว่าต่ำที่สุดนะครับ ก็คือข้อ 4 ครับ นี่ฮะ กาข้อ 4 นะครับ เป็นข้อที่ถูกครับ โอเคไหมฮะ ตัวนี้ก็มาอยากจะพูดถึงความเข้าใจหลักความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะกัน เดี๋ยวจะเอาไฮไลท์สีอื่นให้ดูนะครับ มาดูข้อ 1 ก่อนนะครับ ข้อ 1 เนี่ย คำตอบออกมานะครับ จะรู้เลยว่า 24 โอห์มเนี่ยนะครับ มันคือค่าที่มากที่สุดนะฮะ เราเรียกว่ามากสุดเป็นหัวแถวแล้วกันนะครับ เพราะอะไรครับ กระแสครับพอเข้ามาครับ ขึ้นไปด้านบนครับ เฮ้ย ไปยากว่ะ ลงมาข้างล่างอีกนะ ยากกว่าเดิมอีกนะฮะ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นยากทั้งบนทั้งล่างนะฮะ บนว่ายากแล้ว ยากล่างก็ยังยากกว่า เพราะฉะนั้นกระแสที่ผ่านได้จึงน้อยนะครับ ถ้ากระแสผ่านได้น้อยก็หมายความว่าครับ I น้อยครับ R มากครับ โอเค ต่อมาครับ มาดูด้านล่างบ้างนะครับ 4 นะครับ ครูขอมาด้านล่างก่อน เฮ้ย มาด้านยากว่ะ แต่ถ้ามาด้านล่างยากไม่เป็นไรครับ เพราะด้านบนมันง่ายครับ โอเคไหมครับ เพราะว่า 10 โอห์มนะครับ ความต้านทานมันน้อย เพราะฉะนั้น ถ้าล่างยากไม่เป็นไร ขึ้นด้านบนดีกว่านะครับ พวกออกไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสสุดท้ายครับ กระแสจึงมาก เพราะนะครับความต้านทานไปครับ น้อยเอง จากสมการว่า V เท่ากับ IR นะครับ กระแสครับจะแปรผกผันกับความต้านทาน นะ เป็นลักษณะแบบที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ โอเค หวังว่าน่าจะทำความเข้าใจได้นะครับ เราเปรียบเทียบกับกระแสน้ำนะครับ กระแสไฟฟ้ากับกระแสน้ำ โขดหิน นะนึกภาพออกไหมครับ โขดหินกับตัวต้านทาน ยิ่ง กระแสมานะครับ ได้ดีนะแสดงว่า เนี่ยถ้าตรงนี้นะครับถ้ากระแสมาได้ดีความต้านทานน้อยแต่ตอนนี้เป็นครับกระแสน้อยเพราะความต้านทานมาก โอเคนะฮะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในหลักทางฟิสิกส์ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามครับ